ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย คำไทยน่ารู้วันนี้เสนอ ไม้ไต่คู้ ไม้ไต่คู้นะคะ เป็นเครื่องหมายกำกับตัวอักษร มีรูปร่างเหมือนเลขแปดไทย ใช้วางบนตัวอักษรเพื่อทำให้คำที่มีไม้ไต่คู้นะคะ นั้นมีเสียงสระสั้นลง เช่น ก็ เก่ง เก็บ เต็ม เห็น เด็ก แข็ง ในหนังสือจินดามณีฉบับสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเรียกไม้ไต่คู้ว่าไม้คู้ โดยมีคำอธิบายค่ะว่า ไม้คู้ที่มีรูปเหมือนเลขแปดและใช้อ่านคำให้สั้นเข้ากึ่งหนึ่งนั้น เปรียบเหมือนกับคนเหยียดแขนออกแล้วคู้เข้ามากึ่งหนึ่ง แขนก็จะสั้นเข้ามา หรือเหมือนกับเชือกที่ยาวสิบวา คู้ทบเข้ามาครึ่งหนึ่ง ก็จะสั้นเหลือห้าวา ในภาษาเขมรก็มีเครื่องหมายไม้ไต่คู้ ซึ่งจะเรียกว่า เลขอักษดา ซึ่งจะแปลว่าเลขแปด ซึ่งศาสตราจารย์ฉ่ำทองคำวัน กล่าวไว้ในหนังสือหลักภาษาเขมรว่า เครื่องหมายไม้ไต่คู้ไม่ปรากฏในอักขระวิธีภาษาเขมรโบราณค่ะ ซึ่งจะเข้าใจว่าภาษาเขมรรุ่นหลัง คงจะเอาการเขียนตามแบบอย่างไม้ไต่คู้ของไทย มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นต้นมาค่ะ ในปัจจุบันนั้นนะคะ เราใช้ไม้ไต่คู้ในคำว่า ก็ และเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะ สระแอะ และสระออก เมื่อมีตัวสะกดเพื่อแสดงเสียงสั้นค่ะ เช่น เข็ม เป็น เกรน ช็อก ล็อก ล็อกคัส ยอกแยก หรือวอกแวกค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำไทยน่ารู้ในครั้งหน้านะคะ แล้วมาติดตามกันค่ะว่าเราจะนำความรู้เรื่องไหนมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านอีก สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ